สวัสดีค่ะ มาพบกับป้านิต USA เอ๊ะ อะไรยังไงอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้านิตมีอะไรดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เอ๊ะ อะไรยังไง ตามมาค่ะ 3 อย่างที่คนเรากินแล้วคิดว่าผอม มาดูกันค่ะ อย่างแรกก็คือผัก คนส่วนใหญ่คิดว่ากินผักแล้วเนี่ยจะผอมนะคะ รวมทั้งป้านิตด้วย เมื่อก่อนป้านิตก็คิดว่ากินผักแล้วผอม ก็กินผักเยอะกว่าโปรตีนนะคะ เพราะเมื่อก่อนไม่รู้ ก็กินผักในตอนเย็นเป็นอาหารนะคะ ปรากฏว่ามันลดได้นะคะ แต่การที่ลดไปมันคือน้ำซะส่วนใหญ่นะคะ พอลดไปได้สักพักหนึ่งมันก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิม ก็เลยหยุดผักนะคะ แล้วต่อไปเรามาดูกันค่ะว่า อย่างที่สองคืออะไร ใกล้มาก ใกล้ตัวเราจริงๆค่ะ ผลไม้ค่ะ เหมือนกันนะคะ การกินผลไม้คนส่วนใหญ่ก็คิดว่ากินผลไม้เพื่อที่จะลดความอ้วน ป้านิตก็เคยกินอีกเหมือนกันนะคะ กินผลไม้เป็นอาหารเย็นนะคะ เหมือนกับการกินผักเลยค่ะ เพียงแต่ว่าผลไม้มันมีรสชาติดีกว่า เสร็จแล้วกินแล้ว มันก็ อันนี้มันไม่ลดนะคะ มันจะไม่ลดเหมือนกับการกินผัก มันก็จะทำให้ยิ่งอ้วนขึ้น เพราะในผลไม้มันมีน้ำตาลนะคะ มีน้ำตาลเยอะด้วย มีแป้งเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ทำให้ลด ต่อไปอย่างที่3เรามาดูกันอีกข้อนึงนะคะ ข้อนี้ยิ่งใกล้ตัวเราทุกบ้านต้องมี นั่นก็คือข้าวค่ะ บางคนเข้าใจว่าข้าวขาวเรากินแล้วมันทำให้เราอ้วน เราก็เลิกข้าวขาว เราก็ไปกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ เราก็ไปกินข้าวกล้องแทน อันนี้วันนี้ไม่เถียงนะคะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกล้อง มันมีประโยชน์กว่าข้าวขาว แต่ถ้าหากว่าเรากินข้าวกล้องข้าวขาวข้าวไรซ์เบอร์รี่ในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นของร่างกาย มันก็ทำให้อ้วนเหมือนเดิมนะคะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับข้าวขาว เพราะว่ากินเข้าไปแล้วมันก็ไปย่อยเป็นแป้ง ย่อยเป็นน้ำตาล แล้วก็เปลี่ยนเป็นไขมันนะคะ เปลี่ยนเป็นไขมัน เมื่อเปลี่ยนเป็นไขมันมันก็ไปเกาะตามร่างกายของเรา ก็ทำให้เราอ้วนอยู่ดี แล้วทำอย่างไร กินทั้ง3อย่างนี้มันถึงจะไม่อ้วน มาฟังกันต่อค่ะ ถ้าอยากจะ กินทั้ง3อย่างแล้วไม่อ้วนให้ทำแบบนี้นะคะ กินโปรตีนเพิ่มขึ้น ในปริมาณที่เพียงพอ ใครที่ยังไม่รู้ว่าปริมาณเพียงพอคืออะไร กลับไปดูในคลิปก่อนๆของป้านิตนะคะ เสร็จแล้วกินโปรตีนเพิ่มขึ้น กินผักผลไม้ ในปริมาณที่เพียงพอ ผักเรากินได้เยอะ หลังจากกินโปรตีนนะคะ กินผัก ให้เยอะ แล้วก็กินผลไม้ตามเข้าไปทีหลังค่ะ กินแบบนี้ ทุกวัน รับรองไม่อ้วนนะคะ เพราะว่า โปรตีน มันไม่ได้ทำให้เราอ้วน นะคะ เสร็จแล้ว ส่วนในข้าวในเรื่องของข้าว ก็คือ กินในปริมาณที่น้อยลง นะคะ อย่างที่ป้านิตเคยบอกว่าลดข้าวแป้งน้ำตาล ก็จะลดความอ้วนได้ป้านิตไม่ได้บอกว่าให้งดนะคะป้านิตบอกให้ลดลง เหลือน้อยที่สุด ก็ไม่อ้วนแล้วค่ะ ข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ เพิ่มโปรตีน เพิ่มผักใบเขียว เพื่อช่วยในระบบขับถ่าย เพิ่ม ผลไม้ เพื่อให้ได้รับวิตามิน เราก็จะได้สารอาหารครบ แบบนี้ลดความอ้วนได้สบายใจกว่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ ใครเห็นว่า น่านำไปใช้ก็นำไป ปรับใช้นะคะ ใครเห็นว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ป้านิตนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ